ตัวใหญ่ก็มีนั่นใหญ่อยู่นะ นู่น ถ่ายแล้วปลาลูกคอกถ่ายไว้แล้ว เดี๋ยวนี้จะปล่อยลง สู่ลำคลองเนาะ จะไม่ต้องให้หัวอาหารเพราะพวกนี้เป็นปลากินพืชครับ โอเคเดี๋ยวจะจับปล่อยลงคลองครับ จะนับจำนวนด้วยว่ามันเหลืออยู่กี่ตัว
เจ้าละมาก
ปล่อยเล่นน้ำไหล อ่ะมาถ่าย นั่นนะ นับลงไปเลยโยนไปเลย
กระดุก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 ห้าสันแล้วมัน
ปล่อยเลยปลาดุกหางสั่น
นะ
โอ้หนึ่ง ไปแล้ว สอง เดี๋ยวโอ้โหเฮ้ สาม สี่ ห้าแน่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 เพิ่งขึ้นไป ห้าแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เนาะ
ได้มาทำอะไร ดู หก เจ็ด ลงไปแล้ว แปด เก้า ปล่อยให้เขาเล่นน้ำดูเขาเล่น 10 48 49 50หมดเลยป่ะ โอ้51กระจิ๋ว ไปกับเขาด้วย51 51ตัวครับผมปลาทับทิมนู่นเล่นน้ำอยู่ ไม่ยอมไป ไม่ยอมไปนั่น ไอ้นี่ก็ไม่ยอมลง ดู เอ อ